Hello, Lucan. Is the final round of Cross wands ready? Look so who's back. Ready to redeem yourself? I certainly am. Brilliant. Are you dealing with a partner? Yes, Natty. Then let's get started. We can make this a real victory. That's the spirit. 2-4. <laughs> 2-4. บาลียังไม่ทันโอเคโอ้เพ <background> ื่อนเราโหดนะเนี่ยเดี๋ยวสักแต่ใกล้ตัวเอง ฉันใจะไกลหมอนนี่เองมานี่มันช่วยเพื่อนวะ ี่ผมไปดูสเต็มวีทูนญี่ปุ่นที่ตามขยับหัวขยับปากคือเสียงโมชันปากของญี่ปุ่นก็คือตรงเลยใช่ไหมเถอ้สุดยอดสุดยอด thank you It is good to see you, my friend. Hello, Natty. How are you? We, I, I like hope you've recovered from our rather eventful trip to Osgmond. I hope you're My friend, with Ranrock and Rookwood and Harlow after you. I'm right. not right. at the we did not speak about it at the time, but, but I am down. hoping now you might tell me why they were looking for you. เดวอนซ้ำจิงเอฟเฟลคือเพื่อนก็พยายามเค้นถามจะสังเกตเห็นว่าเพื่อนในโรงเรียนทุกคนที่เรามีปฏิสัมพันธ์ด้วยมันจะถามซึ่งณนะตอนนี้จะมี2คนก็คือเซบาสเตียนกับนตตี้นี้ที่ถามเราว่าเฮ้ยตกลงมันเกิดอะไรกันแน่ทําไมพวกตัวร้ายถึงตามล่าเรานะครับแต่เราก็เลือกได้ว่าจะแบบจะเก็บไว้คนเดียวหรือว่าจะบอกความจริงกับเพื่อนคนไหนนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็ถามว่าตัวร้ายต้องการอะไรจากเราอันแรกก็บอกไปเลยว่าตัวร้ายต้องการอะไรบางอย่างจากเราอันนี้คือฉันพูดไม่ได้ ฉันพูดไปได้เราก็ต้องเป็นพระเอกเก็บไว้คนเดียวนะครับผมแล้วก็ปฏิเสธไปว่าตัวร้ายอาจจะจำคนผิดแลบ่ใบเบี่ยงไปครับแต่ไม่ว่าเหตุผลอะไรเธอกันสบายนะสว่างตอนนี้ขอให้งสักข้อนิั้นสันนิฐานว่าตัวร้ายตามล่าเราสองคนอยู่่ You displayed such courage fighting that troll. But Sorana was intimidated one bit by Rookwood and Harlow. Both of you have inspired me to take a stand of my own. You And Men like Rookwood and Harlow are the reason my mother and I left Matibili Land. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. I am not going to sit by and watch them destroy my new home. ไอาการต่อสู้ครั้งที่แล้วทําให้เธอเนี่ยรู้สึกว่าไม่อยากจะให้บ้านใหม่หลังนี้ของเธอเป็นอันตรายนะครับเธอจะสู้นั่นเองแต่มันอันตรายนะรูคควดและฮโลว์เป็นคู่ที่นตรายอยู่แล้และข้อเทงที่ว่าพวกเขากำลังทำงานมกับแรนร็อกก็เป็นเหตุผลที่พวกเขาต้องหยุดยพวกนั้นมากขึ้นไปอีกอีกเหตุผลที่พกเขาต้องหยุดพวกนั้นมากขึ้นไปอีกนั่น้็เนหตุลที้งหยดวกนั้นมากขึ้รไปอีนั่นก็เจ็นหตุผที่จะต้องหยุดพวกนั้นมากขึคไปอีกนั่น I spoke with her. She was polite, but perhaps understandably, would not discuss details with a student. I overheard some of Rookwood's lot talking about a massive poaching operation that Harlow is planning. I was thinking that we could investigate a bit, try to get the evidence that Officer Singer needs. All right, but how? I am going to watch and listen, find out precisely what Hallo is up to. I shall reach out when I know more. In the meantime, remember. I if am Thank na me here need you you เธอบอกว่าตอนนี้เธอเป็นเหมือนสายสืบที่จะไปสืบเรื่องราวของตัวร้ายที่กำลังทำอะไรไม่รู้รับลงคมนายอยู่นะครับแล้วก็จะไปฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจผู้หญิงเ่ยแล้วก็ระหว่างนี้ก็ขอให้เราเนี่ยแบบหนูรักที่รัก ฉันกำลังยุ่งกับการวิจัยของฉันอยู่ฉันมีเวลาเลยทั้งน,นั้นอันนี้เป็นกลุ่มตัวร,ร้ายมิสเตอร์รูทูดอยากจะคุยกับพวกแกยิ่งยุ่งอะไรกับนักเรียนเนี่ยอย่าไปยุ่งกับเธอนะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง เราโหดนะเว้ยเราโหดนะเว้ยโอมีบลิงมาด้วยมีบลิงมาด้วยถยเราไม่น่าริบใพ้ทำไม่ตายเลยงั้น The Collection Section of Yo Kyo Kai has been updated n e t เขาบอกว่าพอมีศัตรูตัวใหม่มาเนี่ยเราก็จะปลดล็อกคอลเลคชัน แล้วก็ขอให้เรียนรู้จุดอ่อนของตแต่ละตัวว่ามันชนะอะไรแพ้อะไรมันนี่ ศาสตราจารย์ช่วยบังเหรอขอบคุณมากคุณครูวันนี้เวทไฟโคตรแรงเลยพอเล่นแบบดอ้งเดิมนี่ก็ง่ายขึ้นเยอะเลยเนี่ยตกลงนี่คือศาสตราจารย์หรือเปล่าหรือนักวิจัยธรรมดาเดี๋ยวลองคุยซิแต่ชื่อไม่มีศาสตราจารย์ขึ้นพอเป็นเพื่อน เค้าจะขอบคุณในความสามารถของเราที่ช่วยเอาไว้เธอก็นที่หมายว่าไอ้พวกเมื่อกี้คือลิ้วล้อของไอ้ตัวร้ายที่ช่วยรูคดเราก็บอกว่าที่พวกตัวรมันโกราเรื่อาว่กอ่ชรากันเราก็บอกว่าที่พวกตัวร้ายมันโกงเราเรื่องมันยาวนะแต่ก็ขอบคุณที่ช่วยเราเหมือนกัน เธอก็บอกว่าเออเธอจะรีบขนย้ายกันวิจัยของเธอไปดีกว่าก่อนวันพวกนั้นจะมาอีกเราก็ถามว่าเออมื่อกี้มีการพูดถึงพริยาพริยาคือใคร named yes, wife. บอกว่าเป oh. we ็นภรรยาของเธอบ h กว่าเป็นภรรยา o องเธอ คือเธอมีภรรยาคนหนึ่งนะครับที่ชื่อที่เป็นพ่อคา้าเออแม่ค้าร์เร่นะครับคือเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมที่คนแบบมีประเด็นทะเลาะก,กันเรื่องโบกเรื่องบกเนี่ยมันมาเรื่อยๆครับแล้วก็มันชัดมากๆคือมันน้อยมากที่จะมีเกมแบบชัดขนาดนี้เนี่ยตั้งแต่การสร้างตัวที่เราคุยกันเมื่อวานแล้วก็เจ้าของบาร์นะครับแล้วก็ตัวละครนี้ก็บอกว่ามีภรรยา นะครับก็คือแฟนหญิงๆเนี่ยคือมันชัดมากๆจริงๆนะครับผมแต่นั้นมันเลยประเด็นดราม่านั้นขึ้นมานะเข้าใจอยู่คุณเป็นนักวิจัยเหรอเป็นนักโบราณคดีแล้วก็นักอะไรสวัติศาสตร์เออศึกษาเกี่ยวกับเมอร์ลินนะครับว่าชีวิตเมอร์ลินเป็นยังไงประวัติศาสตร์ชีวประวัติของเมอร์ลินเป็นยังไงเป็นอดีตพ่อมดในตำนานนะพอมดเมอร์ลิน เราก็บอกว่านึกว่าเมอร์ลินเป็นแค่ตำนานเล่าขานนิยายเท่านั้นรวมถึงคิงอาเธอร์ด้วย You lucky e g g a n didn't hear you chatters on endlessly about his connection to Merlin from his portrait at Hogwarts Merlin attended Hogwarts you know and I'm studying some curious fixtures he left here centuries ago Merlin ได้ศึกษาที่ฮอกวอตเข้ามาศึกษาด้วยฮอกวอตด้วยเมื่อก่อน o n the area. I've taken to calling them the Trials of Merlin. I believe he created them as a diversion for his fellow Slytherins. <laughs> he was terribly fond of puzzles and enigmas. แล้วทีเนี้ยเมอร์ลินก็สร้างเหมือนเป็นเสาหรือเป็นที่ทดสอบของเมอร์ลินกระจายอยู่เต็มไปหมดหลายแห่งครับซึ่งตรงนี้แหละคือที่ที่ผมเห็นเกมมันเคยสอนตอนที่ผมตัดต่อคลิปแล้วผมเพิ่งสังเกตเห็น เกมมันขึ้นเตือนสอนตอนช่องเต็ม,มน,นะครับว่าถ้าช่องเต็มแล้วอยากจะเพิ่มช่องเนี่ยให้ไปทําการทดสอบของเมอร์ลินซะ,ะผมก็งงไว่าการทดสอบของเมอร์ลินคืออะไรคือสิ่งนี้นั่นเองครับมันก็คงจะกระจายอยู่ทั่วในแผนที่โลกเนี่ยผมคิดว่านะอ I can see why so interested in Merlin I'll well can see so you're let why y คุณเซกซ์บอกแบบว่ากินหลอกสิบครั้งลืมไปอีกล่ะกินหลอกสิบครั้ง but I, believe I have just unlocked a crucial clue. i suspect that mallow sweet is an important component in getting the mallow sweet versatile i had just arrived to test my theory when i was you see each swirl in merlin's writing has its symbol the mallow sweet is meant to be placed at the center of the symbols i brought a trunk chock full of mallow sweet with me it's just over there by my tent แล้วเธอบอกว่าเธอมีอยากจะทดสอบอะไรไม่รู้ต้องเอาเดี๋ยวลองทำดูวะเธอให้ไปเอาสูนไทยที่ว่าก่อนมันอยู่ในที่นี้นะครับเสร็จแล้วเหมือนให้เอามาวางตรงสัญลักษณ์นี้หรือไงก็ไม่รู้หรือตรงนู้นวะ e e what happens นี่แหละคือไอการทดสอบของเมอร์ลินที่ว่ามันจะต้องเปิดแบบเปิดกลไกลตรงนี้ก่อนอ๋อโรยเลยเลยแลย้วแล้วผมต้องทำไงต่อที่นี่คือสถานที่ตกสำรวจฉันสงสัยไอเจ้านี่จังเลยไอสาวนี่จังเลย มันก็ต้องจุดไฟเผาแล้วสิพอไฟติดปุ๊บมันก็ค่อยโยลงไปลงไปลงไปในบ่อน้ำนี่อ้าวจมไปเลยแล้วก็ทีนี้โผล่มาสองอันเราจะต้องจุดทั้งสามอัน ในระยะเวลาแน่ๆก่อนที่มันจะดับท,ทั้งสามแล้วสิ่งที่ขึ้นมาก็คือสวยงามจริงๆนี่คือ การทดสอบของเมอร์ลินเมื่อกี้มันมีขึ้นว่ามันหนึ่งทับสองครับมันมีแค่สองอันเองเหรออาจจะเป็นเขตหรือเปล่าเขตนี้มีสองนี่แสดงว่าเราทำสำเร็จใช่ไหมแน่นอนสิตอนนี้ฉันมีคำถามขึ้นมาในหัวเยอะเลยว่ามันได้ผลได้ยังไงฉันต้องไปอ่านบันทึกของฉันแล้วว่าฉันพลาดอะไรไป Oh, not precisely. Well, I think each has those telltale vines and the swirl on the ground. You should feel free to solve them as you come across them. I believe I have what I need to continue my research. My guess is that each will also require mallow sweet. Which you can find in Hogsmead should you need more. I really must be off. Such a pleasure to meet you. And be careful out here. ระวังตัวได้นะเธอจะต้องไปวิจัยต่อแต่นี้ไปเธอก็วิจัยต่อได้แล้วแต่ว่าหลังจากนี้ถ้าเราเจอสัญลักษณ์บนพื้นประมาณนี้แสดงว่ามันมีการทดสอบของเมอร์ลินอีกซึ่งการทดสอบของเมอร์ลินนี้เราจะต้องเอาไอ้พืชน,นั้นมาโรยเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าการทดสอบอาจจะแตกต่างกันออกไปแล้วเมื่อกี้ระหว่างที่ผมพูดอ่ะมันมีขึ้นทางซ้ายบนว่าการทดสอบของเมอร์ลินนี้จะเพิ่มช่องในกระเป๋าให้กับเรา ซึ่งมาดูที่ว่าช่องในกาแฟถ้าจะให้สนุกนะเรามาช่วยกันคิดว่าไอ้ตรงนี้มันแก้ปริศนาอะไรยังไงแต่ว่าห้ามสปอยนะจ๊ะ นี่คือมันเป็นการทดสอบแบบยิงครับผมเราจะต้องหาเป้ามายิงซึ่งไม่รู้ว่ามีกี่อันนะครับผมแล้วพ่อก็ไม่บอกละพ่อว่ามีกี่อันเนะี่ยที่ตีถูก ทำก็ไม่ได้ของเต็มวัยเกิดอ๋ออยู่บนนู่นเยี่ยมเกมมีกล่องเก็บของไหมตอนนี้ยังไม่เจอนะ ็คือผ่านแล้วใช่ไหมอันนี้ลูกเปตองลูกเปตองมามาลูกมาลูกค่อยๆมาลูกพ่อ แค่นี้ใช่ไหมแต่ลูกเหล็กมันมีหลายที่ว่ะมันไม่ได้มีที่เดียวมีแต่ลูกเอ้ยอ้าวข่าทิ้งเลยเอเอหาลูกพ่อหาลูกพ่อ